สวัสดีครับทุกคนและในคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาตั้งใจฟังเกี่ยวกับการ over lot นะครับใครที่กำลัง over lot อยู่ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีนะครับก็คลิปนี้ก็จะพูดถึงความเป็นห่วงเป็นใยในการ over lot นะครับแล้วก็จะแนะนำวิธีการ over lot ที่ถูกต้องสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ไม่ควรทำของการ over lot นะครับมันไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ แต่ว่าต้องทำอยู่บนความสมเหตุสมผลและมี limit ของตัวเองนะครับรู้ว่าอะไรเกิน รู้ว่าอะไรอยู่ในความพอดีเนี่ยอย่างนี้ก็จะทำได้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับคำว่า over lot หมายถึงอะไรนะครับแปลว่าเราใช้ lot เกินใช่ไหม lot ที่ผมดีไซน์ให้กับทุกคนไว้นะครับมันเป็น lot ที่ไม่มีทางพอร์ตแตกนึกออกปะเป็น lot ที่แตกไม่ได้นะครับดูตัวเลขตรงนี้นะครับคือ เราเนี่ยมีทุนอยู่ 10,000ใช่ไหมครับ10,000ตรงนี้คือ 10,000 เซนนะ จะเป็น 10,000 ดอลก็ได้ สมมุติเราเตรียมทุนไว้ 10,000 แล้วเราออกหลอตแค่ 0.01 แปลว่าต่อให้เราเนี่ย เตรียมไว้ 14 step แล้วโดนหมดเลยนะ โดน SL 14 step แล้วจะติดลบ 2,900 เอง ประเด็นคือเรามีตังค์ 10,000 หายเป็น 2,900 นี่เรียกแตกไหมครับ ไม่แตกใช่ไหมครับ คือพอร์ตเราไม่มีทางแตกอยู่แล้วถูกไหมครับ ต่อให้มันโดน 14 step แล้วโดนหมดเนี่ยก็ไม่แตกใช่ไหมครับ แต่ตังค์ก็หายไป 30% ของพอร์ต ก็ไม่แตกไงใช่ไหมครับ เพราะว่าเราดีไซน์ไว้ไม่ให้มันแตก แต่ทีนี้จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเราจะใช้หลอตแค่ 0.01 ถึงไม่เกิน 0.03 ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น 0.01 ไปถึง 0.03 มันคือเพิ่มมา 3 เท่า นั่นแปลว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ขึ้นเป็น 3 เท่า แปลว่าเลขตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 3 เท่าด้วยเหมือนกัน แปลว่าถ้าเปลี่ยน 3,000 คูณ 3 เท่าก็จะกลายเป็น 9,000 ถ้าเกิดเราใช้ 0.03 แล้วใช้ทุก step จน 14 step แล้วก็ยังไม่ชนะเนี่ยครับเราไม่คุม step แล้วเราปล่อยไหลไปเนี่ย จนกระทั่งเราไปโดนติดลบอยู่เนี่ย 14 step อะเราจะติดลบอยู่ 9,000 อันนี้มันก็คล้ายๆแตกแหละ เรามีตังค์อยู่10,000หายไป 9,000 ก็เหลือ 10% ก็เรียกแตกก็ได้นะครับ เพราะมันเหลือ 10% เองนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะเคยคุ้นชินกับการแตกแบบไม่เหลืออะไรเลย อันนี้เหลือ 10% ก็ยังดีนะครับ ทีนี้ ผมจะชวนคุยเรื่อง over lot ว่า lot ที่ผมเตรียมไว้ให้เนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ 0.01 ไปจนถึง 0.03 แล้วใช้สเกลเนี้ยทุกเงินทุนเลย ถ้าเรามีพอร์ตหมื่นก็ใช้ 0.03 ถ้าเรามีพอร์ตแสนก็ไป 0.3 ถ้าเรามีพอร์ตล้านเซนเราก็ไป 3 หลอตอย่างนี้ไงครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใช้หลอตนอกเหนือจากสิ่งที่ผมคำนวณไปให้จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ผลที่ตามมานะครับ ผลที่ตามมาเรื่องที่1นะครับก็คือ step มันจะไปไม่ถึง step มันจะไปไม่ถึง 14มาดูกันว่าทำไมมันถึงไปไม่ถึง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราคุยกันที่หมื่น เรามีตังอยู่ 10,000 เซน แล้วเราไปออก1หลอต10,000 ไปออก1หลอตแปลว่าศูนย์ตรงนี้หายไป2ตัว ตรงนี้ก็จะหายไป2ตัวด้วยเหมือนกัน หมายความว่าถ้าเราออก1หลอตเนี่ยลองคิดตามนะครับ มันเหมือนกับเราใช้พอร์ต100เหรียญเล่นเต็มๆ การออก1หลอตเนี่ยของพอร์ตเซนเนี่ย การออก1หลอตของพอร์ตเซนเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 0.01 ของพอร์ต100ทันผมไหม จะเขียนยังไงดีให้คนทันผมเนี่ย <laughs> อย่างนี้นะ คือเรามีพอร์ตหมื่นเซนใช่ไหมครับ เรามีพอร์ตหมื่นเซนนะ ซึ่งหมื่นเซนเนี้ย เวลามันคำนวณหลอตเนี่ยครับ ถ้าเราออก 0.01 ของหมื่นเซนเนี่ยครับ มันจะต้องใช้ 0.01 100 ครั้งเลยนะครับ ถึงจะเท่ากับ 1 หลอตปกติใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ 1 หลอตปกติ แล้วไอ้1หลอตปกติของพอร์ตเซนอ่ะมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1 หลอต ของพอร์ตเซนมีค่าเท่ากับ 0.01 ในพอร์ตดอลลาร์ปกติ 1 หลอต ของพอร์ตเซน ขยี้ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าบางกลัวบางคนตามไม่ทัน 1 หลอตของพอร์ตเซนมีค่าเท่ากับ 0.01 ของ พอร์ต USD ปกติ ทีนี้คิดตาม จำเลขตรงนี้ไว้ให้ดี 10,000 ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็น1หลอตเลข 10,000 นี้จะกลายเป็นแค่100คิดแค่นี้ไอตัวแปลงเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันหมายความแบบนั้นหมายความว่าถ้าทุกคนกดตรงนี้เป็น1หลอตเมื่อไหร่เราจะไม่ได้เล่นพอร์ตเซนแล้วเราจะเหมือนเล่นพอร์ตดอลลาร์ผลที่ตามมาให้คิดตามนะครับถ้าตรงนี้กลายเป็น100ตอนนี้เป็นทุกคนมี100ดอลแล้วนะทีนี้ถ้าเรามี100ดอลแล้วเราออก 0.01 ของ100ดอล ผลที่ได้ก็คือถ้าแพ้ไม้แรกเราจะติดลบ3เหรียญแพ้ต่อไม้2ติดลบ6แพ้ต่อไม้3ติดลบ12ติดลบ21ติดลบ36ติดลบ60ติดลบ99ประเด็นคืออะไรครับ สิ่งที่ผมสื่อคือ ถ้าทุกคนใช้ เลขนี้ในพอร์ต100ถ้าใช้ 0.01 ในพอร์ต100แปลว่าทุกคนมีตังแค่100เหรียญเนี่ยหมดได้ตั้งแต่ step 7นะครับ หมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้พอร์ตหมื่นเซนแล้วเราไปกด1หลอต มันก็หมดแค่7 step ไงครับ อันนี้ ทันผมไหม <laughs> ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบตารางยังไง ลองคิดดูว่าถ้าเลขตรงเนี้ย มันเป็น100มันก็มีค่าเท่ากับกด 0.01 แหละไอ้ที่ทุกคนกด 10,000 เท่ากับ0กด 10,000 เซนตอนนี้ใช้พอร์ต 10,000 เซนแล้วกด1หลอตอ่ะมันจะมีค่าเท่ากับการเราใช้พอร์ต100นี่แหละแล้วก็จะ feel ก็จะประมาณนี้ลองคิดดูง่ายๆถ้าเป็น1หลอตตรงนี้ก็จะลบ300ใช่ไหมถ้าเป็น1หลอตของเซนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลบ300ลบ600ลบ 1,200 ลบ 2,100 ลบ 3,600 ลบ 6,000 แล้วก็ลบ 9,900 ประเด็นคือถ้าเราเพิ่มมาตรงนี้มาเป็น1หลอตเนี่ย มันก็เล่นได้แค่7 step ไงและไหนอะ step 14ที่ผมเตรียมไว้ให้มันก็คือไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนที่ over lot ตอนนี้ไม่ได้ใช้หลอตตามที่ผมแนะนำไปให้ ดูคลิปนี้แล้วลองคิดตามว่าทุกคนจะหมดตังค์ตอนไหน เอ้ยน้องแล้วพี่ไม่ได้ใช้ทุน 10,000 ไงพี่ใช้ทุน 50,000 ได้ไหมได้ครับก็ลองมาคิดดูว่าพอมาถึงตรงนี้ก็หายไป 18,000 ถ้ามาถึงตรง14ก็หายไป 3,000 ถ้าพี่มี 50,000 ไม่ใช่หาย 3,000 ถ้าพี่มี 50,000 แล้วหายไป 30,000 พี่โอเคไหมถ้าพี่โอเคพี่ซัดต่อเลยอันเนี้ยได้นะครับแต่ถ้าพี่ไม่โอเคพี่ก็ปรับเลขอันนี้ผมพูดรวมๆเพราะว่าคนที่ฟังอยู่มันมีเงินทุนหลายคนบางคนอาจจะแบบทุน 10,000 บางคนก็ทุน 20,000 บางคนก็ทุนต่ำกว่านี้บางคนก็ทุนมากกว่านี้ก็จะมีค่าที่แตกต่างกันออกไปแต่การที่ผมทำตัวเลขตรงนี้ไว้ให้ไว้ว่าเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนพอร์ตแตกไงผมต้องคุยตัวเลขที่ทุกคนไม่แตกแต่ว่ายังกำไรได้อยู่ซึ่งกำไร 5-8% ที่เราคุยกันอ่ะบางคนก็ซัดไปเดือนละ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วขนาดใช้สเกลที่ผมบอกด้วยนะ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วคือเกินค่าที่เราเอาไว้ใช้ทำไอ้ดอกเบี้ยทบต้นอ่ะคือมันเกินแล้วนะครับทำแบบนี้มันจะยั่งยืนกว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะใช้จริงๆถ้าเกิดว่าจะเอา over lot จริงๆนะครับแนะนำให้ทำแบบนี้สมมุติว่าเรามีตังค์แค่100เหรียญเหมือนเดิมไอ้ 10,000 เซนเนี่ยเหมือนเดิมทำยังไง step 1เอาไว้ยิงใส่ข่าวอย่างเดียวแล้วครับเท่านั้นครับอย่าไปยิงธรรมดาวันธรรมดาที่เป็นข่าวกล่องข่าวเราไม่รู้เลยครับจะมีข่าวในตารางนอกตารางบางวันอาจจะแรงก็โชคดีไปบางวันไม่แรงแล้วถ้าเกิดมันไม่แรงขึ้นมาไม่แห้งเลยล่ะครับสมมุติว่าถ้าเราคิดว่าเราไปเล่นวันธรรมดาแล้วติด step 1 2 3 4 5 6ขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้ตายเลย หลุดไม่ได้เลยทีนี้เราไม่เหลือไม้แก้ไว้แก้ในข่าวด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันธรรมดาให้เล่นบางๆไปก่อนแต่ถ้าวันมีข่าวแน่นอนว่าตรงนี้โหข่าวสำคัญเลยข่าว CPI ข่าว GDP ข่าว Non Farm อะไรเงี้ยครับเราจะ over lot เนี่ยเตรียมไว้7 step เราเปิดใส่ข่าวแพ้ไป2 step ชนะ step 3อย่างเงี้ยเอาอยู่นะครับ step 3กำไรเท่าไหร่ครับกำไร4เหรียญ4เหรียญของพอร์ตหมื่นก็คือ400เซนเลยอันนี้คือเยอะนะครับเพราะปกติเราเล่นกันโอ้โหที่3เซน5เซน20เซน30เซนกว่าจะครบ100โอ้ยเหนื่อยตายเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นอยากได้กำไรเยอะๆก็ต้องวางหลอดแบบนี้ใช้หลอดให้เป็นใช้หลอดให้ถูกวันวันที่เรามีโอกาสชนะสูงๆคือวันที่มีเทรนด์และข่าวแรงๆใช้แรงของข่าวในการให้ข่าวเนี่ยมันดันกราฟไปให้ถึง TP เราเนี่ยประมาณนี้ก็จะเล่นได้นะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราปรับตรงนี้มัน1หลอดเมื่อไหร่เราจะเล่นได้แค่7 step ของพอร์ตหมื่นเท่านั้นนะครับมีเหลือแค่7ไม้เท่านั้นไม่มีแล้วนะครับ14ไม้ ผมทำคลิปบอกไว้14ไม้ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็น14ไม้หมดไม่ได้นะครับถ้าเพิ่มหลอดนี้ก็ไม้ก็จะลดนะครับ ทีนี้ <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่า ผมอยากให้รักษาพอร์ตนะครับก็ใช้หลอดกันให้ดีวันธรรมดาก็เล่นหลอดบางๆไปวันที่มีข่าวกะยิงใส่ข่าวเราค่อยเก็บวันนั้นไม่ต้องเล่นทั้งวันก็ได้ไปเปิดหลอดหนักๆใส่ข่าวอย่างเดียวเองอย่างเงี้ยก็ได้นะครับวันธรรมดาเราก็เล่นธรรมดาไป หวังว่าทุกคนจะเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อใครมีคำถามนะครับทักมาถามส่วนตัวหรือถามในกลุ่มหรืออยากให้ผมทำคลิปอธิบายเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ